มาสรุปประเด็นร้อนวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยเวียดนามกันหน่อยครับ ที่ต้องบอกว่าเรื่องในสนามเนี่ยอาจจะเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับเรื่องนอกสนาม คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ในขณะที่เวียดนามเขากำลังฉลองชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ ที่ล้มทีมไทยเราได้เป็นครั้งแรก พวกเขาก็ดันต้องมาเจอกับข่าวฉาวระดับโลก ที่อาจจะสั่นคลอนวงการของพวกเขาทั้งระบบไปเลย เรื่องแรกเลยนะคะ ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเวียดนามเนี่ยเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดจริง ๆ การที่ล้มแชมป์เก่าอย่างไทยที่ครองเจ้าอาเซียนมา สามสิบ กว่าปีได้ โอ้โห มันบอกชัดเลยว่า พวกเขาไม่ใช่ทีมรองอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นผู้ท้าชิงตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะครับ แต่เรื่องที่มันพีคกว่าชัยชนะในสนามก็คือ ข้อสงสัยเรื่องเพศสภาพของนักกีฬาครับ คือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยเขาสั่งตัดสิทธิ์ผู้เล่นเยาวชนเวียดนามไป สอง คนเลยนะคะ หลังตรวจเจอโครโมโซมเพศชาย แล้วเรื่องจบไหม ไม่ครับ เพราะเรื่องนี้มันดันไปส่องสปอตไลท์ใส่ซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างเหงียนทิบิ๊กเตียน หรือฉายาตู้เย็นนั่นเอง ด้วยสไตล์การเล่นที่แบบหนักหน่วงแข็งแกร่งผิดปกติไปมาก และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายครับ ก็คืออนาคตที่ไม่แน่นอน ตอนนี้บิ๊กเตียนเขาถอนตัวจากรายการสำคัญที่ไทยเป็นเจ้าภาพไปแล้ว ซึ่งเป็นรายการที่มีประกาศว่าจะตรวจเพศด้วยนะคะ ขณะที่สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเอง ก็อาจจะโดน เอฟ ไอ วี บี ลงโทษเพิ่มเติมได้อีก ศึกซีเกมส์ครั้งต่อไปเนี่ยเลยน่าจับตามากๆครับ ไม่ใช่แค่เรื่องผลแพ้ชนะนะ แต่คืออนาคตของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเลย ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงท่ามกลางมรสุมข่าวฉาวนี้